ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องvaniRIN sky ก็กลับมากันอีกแล้วนะคะสำหรับการรีวิวโมเดลฟิกเกอร์จากอนิเมะญี่ปุ่นนะคะ ซึ่ง ฟิกเกอร์ที่จะมารีวิวในวันนี้ก็อยู่ในลายของฟิกเกอร์ Qposket นั่นเองนะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้ก็จะมารีวิวค่อนข้างหลายตัวเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าเป็นฟิกเกอร์ของ Qposket ที่มาจากการ์ตูนเรื่องเดียวกันนะคะ ก็คือเรื่อง Cardcaptor Sakura หรือว่าซากุระมือปราบไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ ก็เป็นการ์ตูนเกี่ยวกับสาวน้อยเวทมนต์นะคะ ที่ถือว่าค่อนข้างเป็นการ์ตูนในตำนานอีกเรื่องหนึ่งเลยนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูกันนะว่าจะรีวิวให้ดูตัวไหนบ้างนะคะ เริ่มจากตัวแรกนะคะ เป็นตัวนี้ นะคะถือว่าเป็น Qposket ของคิโนโมโตะซากุระที่เป็นนางเอกนะคะ เป็น volume ที่1นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นสี B นะคะ เดี๋ยวให้ดูสี A ดีกว่าเราเก็บไป2สีนะคะ สี A จะเป็นชุดสีแดงชุดนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสี B นะคะ สีก็จะค่อนข้างแตกต่างกันเลยนะ เพราะว่าปกติถ้าเป็น Qposket จะมีสีเข้มกับสีอ่อนนะ ก็จะแบบมีความไม่ค่อยแตกต่างกันเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า2ตัวนี้ถือว่าแตกต่างกันชัดเจนก็คือสีชุดสีแดงกับชมพูนะ เราก็เลยแบบทำการเก็บมาทั้ง2ชุดนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ตัวต่อมานะคะเป็น Qposket ของนางเอกเราเหมือนกันนะคะ เป็นซากุระเป็น volume 2นะคะ ซึ่งลายนี้ก็จะมีทั้งสีเข้มแล้วก็สีอ่อนนะ แต่ว่าเราเก็บสีเข้มมาได้นะคะ ซึ่งตัวนี้เราเคยทำคลิปรีวิวไปแล้วล่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ เผื่อใครขี้เกียจหาคลิปก็เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูในคลิปนี้คลิปเดียวเลยนะ แล้วก็มาต่อกันอีกตัวหนึ่งนะคะ จะเป็น ซากุระเหมือนกันนะคะ แต่ว่าจะเป็น volume ที่3นะคะ เหมือนกันนะคะลายนี้ก็จะมีทั้งสีเข้มแล้วก็สีอ่อนนะ แต่ว่าตัวเนี้ยจริงๆเราตั้งใจจะเก็บสีเข้มนะคะ แต่ว่า ไม่รู้เป็นไงไปซื้อสีอ่อนมาได้นะคะ ก็เลยได้กล่องนี้มาเป็นสีอ่อนนะคะ ก็สำหรับ Qposket ของซากุระก็จะมีแค่นี้นะคะ ก็คือ4ตัวนะคะ แต่ว่าเรามีของซากุระที่เป็นเปอร์ติสด้วยนะคะ เดี๋ยวเอาให้ดู ก็จะเป็นตัวนี้นะคะ จะเป็น Qposket ที่รุ่นจิ๋วลงมานิดนึงนะก็จะมีขนาดที่เล็กกว่า Qposket ธรรมดานะ ก็จะเรียกว่า Qposket Petite นั่นเองนะคะ ก็จะเป็นคิโนโมโตะซากุระเหมือนกันนะคะ ก็มีแค่สีเดียวนะ จะไม่มีสี A B อะไรต่างๆนี่แหละ แล้วก็ในลายเปอร์ติสก็จะมีออกมา3ตัวด้วยกันนะคะ แต่ว่าเราเก็บมาได้แค่ซากุระนะคะ 2ตัวนี้เรายังหาซื้อไม่ได้นะ ก็ถ้าซื้อได้เมื่อไหร่เดี๋ยวก็จะมาทำรีวิวให้ดูเหมือนเดิมนะคะแล้วก็ยังไม่หมดนะคะ ยังมีอีกหนึ่งกล่องนะคะ ที่เป็นตัวละครจากเรื่อง Cardcaptor Sakura ก็คือตัวนี้นี่เอง ก็คือเคโรจังนั่นเองนะคะ จริงๆตัวนี้ไม่ได้เรียกว่าเป็น Qposket นะคะ จะเรียกเซต นี้ว่า Fluffy Puppy นะคะ ก็จะเป็นลายที่แบบ ทำออกมาสำหรับตัวละครที่ไม่ใช่คนนะคะ ก็ เนื้องานเนี่ยจะไม่ค่อยเหมือนกับ Qposket นะ จะไม่ได้ทำมาจาก PVC นะคะ จะมีความเป็นกำมะหยี่ตรงผิวของตัวตุ๊กตา เอ้ยไม่ใช่ตุ๊กตาของตัวฟิกเกอร์ด้วยนะคะ เดี๋ยวมันเป็นยังไงก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันในคลิปนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ตัดมาที่ภาพ close up กันแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะเริ่มรีวิวให้ดูจากกล่องเล็กก่อนละกันเนาะก็จะเป็นคิโนโมโตะซากุระ Qposket เปิดติดกล่องนี้นะคะเดี๋ยวให้ดูสภาพกล่องด้วยนะว่าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างเป็นยังไงนะคะ นี่ด้านหลังนะคะแล้วก็ด้านข้างอีกด้านหนึ่งส่วนด้านบนก็เป็นอย่างนี้นะเราโดนสติกเกอร์ติดทับนิดหน่อยนะคะด้านล่างก็เป็นอย่างนี้นะคะ มาดูที่ภายในกล่องกันนะคะภายในกล่องก็จะ ไม่มีลังกันกระแทกมาให้เนาะเราก็จะให้ part มาอยู่ในซองอันนี้นะคะแต่ว่าเราแกะออกมาแล้วเนาะเพื่อความรวดเร็วนะคะ ก็จะมีทั้งหมด3 part ด้วยกันนะคะได้แก่ part หน้าอันนี้ เห็นชัดไหมเอ่ย ก็จะมี part แรกเป็น part หน้านะคะ เล็กมากนะคะแล้วก็ part ลำตัวค่ะ โอเคเป็นอย่างนี้เลยนะคะคือแบบน้องเล็กมากจริงๆจิ๋วเดียวนะคะ แล้วก็มีฐานนะคะเป็นฐานสีน้ำตาลเข้มอันนี้เนาะก็มาประกอบกันเลยดีกว่านะคะ ตัวนี้ประกอบง่ายนะค่อนข้างแบบไม่ต้องใช้แรงเยอะในการดันนะคะแต่มันก็จะมีบางตัวที่แบบเรารู้สึกว่าประกอบยากมากเลย อ่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนง่ายมาก3 part แป๊บเดียวจบๆนะคะ งั้นเราก็มาต่อกันที่กล่องที่2กันเลยดีกว่านะคะขอเอาเป็นน้องเคโรจังก่อนละกันเนาะคือในเซตของ Fluffy Puppy ที่เป็นของเรื่อง Cardcaptor Sakura แล้วก็จะมีออกมา2ตัวนะก็คือเคโรจังกับซุปปี้นะคะแต่ว่าซุปปี้เรายังหาซื้อไม่ได้เนาะก็เลยเอารีวิวแค่นี้ไปก่อนเนาะอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องนะคะ อย่างนี้เลยก็จะมีเขียนว่า Fluffy Puppy ตรงนี้ นะแล้วก็ ด้านข้างกล่องเป็นอย่างนี้ แล้วก็ด้านหน้าอีกด้านหนึ่งนะคะ แล้วก็ด้านข้างอันนี้ก็จะเป็นภาพแนวนอน แล้วก็ด้านบนกล่องนะคะ ส่วนด้านในกล่องก็จะมีลังกระดาษมาให้เหมือนเดิมนะ ก็จะมีลังกระดาษมากันกระแทกนะคะแล้วก็จะ มีน้องเคโรจังอะอยู่ในถุงพลาสติกนี้เลยซึ่ง จะเป็นชิ้นเดียวเดี่ยวๆเลยนะคะจะไม่มี part อื่นๆเสริมนะก็จะเป็นน้องเคโรจังตัวนี้นะคะนี่ อันนี้ต้องขอเตือนคนที่แบบว่ายังไม่เคยเปิดนะต้องแบบระวังอย่าให้มือสกปรกนะคะเพราะว่าเราตอนแรกที่เราแกะมือเราเลอะมือไงแล้วพอมาจับน้องก็คือเลอะเลยนะคะด้วยความที่ คือเราไม่แน่ใจว่าข้างในน้องอะทำมาจากอะไรนะคะแต่ว่าผิวด้านนอกอะจะมีความเป็นกำมะหยี่นะทุกคนคือแบบเอามือจับแล้วมันจะแบบรู้เลยว่าเป็นผิวกำมะหยี่นะคะ นี่ก็จะไม่มีความมันเงาเหมือน PVC นะจะเป็นอย่างนี้อันนี้จะเป็นด้านหลังของน้องนะคะน่ารักมากเลยมีปีกด้วยนะคะตรงปีกแล้วก็เลอะหมึกไปแล้วเรียบร้อยนะแล้วก็มีตำหนิแบบเหมือนงานชิ้นงานไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะตรงปีกเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะกล่องต่อมาขอเป็นกล่องนี้เลยนะคะ กล่องสีแดงนี่เลยคิโนโมโตะซากุระ Qposket volume ที่ 1 นะคะ เป็น volume แรกๆที่ปล่อยออกมาเลยด้านหน้ากล่องก็จะเป็นอย่างนี้นะ แล้วก็ให้ดูด้านข้างด้วยนะคะ ก็จะมีทั้งหมด 2 สี สี A กับสี B นะคะ นี่ก็ด้านหน้าอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ด้านข้างอีกนะคะ เดี๋ยวเราจะไม่ได้แกะให้ดูภายในกล่องนะ เพราะว่าเราเอา part มันออกมาแล้วเนาะ แต่ว่ามันก็จะเหมือนกันทุกกล่องเลยค่ะ ก็จะมีลังกระดาษไว้เป็นที่กรองกันกระแทกเนาะ ไม่ให้มันแบบว่ากระแทกกันตอนเคลื่อนย้ายอะไรอย่างนี้แหละ ก็ในเซตนี้จะมีทั้งหมด 5 part ด้วยกันเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะเริ่มจาก part แรกนะคะ ก็เป็น part ใบหน้านั่นเองนะคะ นี่ก็จะมีมงกุฎด้วย แล้วก็จะมีรูปหัวใจสีแดงอยู่บนมงกุฎนะคะ เรารู้สึกว่าแบบตาน้องสวยมากเลยนะ ตาสีเขียวสวยมากนะคะ โอเค นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะคะ ความเข้มของสีผมเราว่าค่อนข้างอ่อนกว่าตัวเปิดติดเมื่อกี้เลยนะ เดี๋ยวเอาให้ดู เนี่ยความเข้มมันแบบมันอ่อนกว่านะคะ นี่ก็จะแบบตัวเปิดติดรู้สึกว่าจะเป็นน้ำตาลที่เข้มกว่า ส่วนอันนี้จะออกอ่อนๆ เหมือนสีกาแฟอะไรพวกนี้เนาะ มากันที่ part ต่อมานะคะ เป็น part ลำตัว นี่ อันนี้เป็น part ลำตัวนะทุกคนก็จะเป็นชุดเดรสสีแดงแบบนี้นะคะ ข้างในก็มีซับในมาให้เป็นกางเกงฟักทองนะคะ ตรงถุงเท้าก็จะมีรูปหัวใจสีแดงอย่างนี้ แล้วก็จะเป็นรองเท้าสีแดงนะคะ ด้านหลังก็เป็นอย่างนี้ part ที่ 3 ก็จะเป็นเสื้อคลุมนะคะ ก็จะมีอะไรไม่รู้ที่เป็นสีแดงรูปหัวใจอยู่ตรงกลางนะคะ ก็จะเป็น PVC ใสแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใช่เรซินเนาะโอเค part ที่ 4 นะคะ จะเป็นอันนี้นะคะ เอาไว้เป็นที่ค้ำนะคะ เนื่องจากว่าน้องเป็น part ตัวเนี่ยน้องเขาจะใช้ขาเดียวในการยืนแล้วก็ต้องมีที่ค้ำแบบเอามารองหัวเข่าตรงนี้นะคะ ไม่ให้เกิดการเอ็นเอียงในอนาคตเนาะ part สุดท้ายก็จะเป็นฐาน Qposket นั่นเองนะคะ ก็จะสลักคำว่า Qposket อยู่ตรงฐานด้วยเนาะ เรามาเริ่มประกอบกันเลยดีกว่านะคะ อันดับแรกก็ใส่เสื้อคลุมก่อน แล้วก็ตามด้วยใส่ part หัว อันนี้ค่อนข้างแบบว่าประกอบยากนะเราว่า ต้องใช้แรงในการดันเยอะมาก โอเค เสร็จแล้ว แล้วก็มาเสียบกับฐานกันเลยนะคะ แล้วก็เสียบกับไม้ค้ำ อันนี้ต้องหมุนให้ถูกด้วยนะ ประกอบเสร็จแล้วนะคะ ทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเอาขึ้นแท่นหมุนให้ดูท้ายคลิปนะคะ นี่สวยมากเลยนะคะ หน้านี้ก็ต้องจับมาให้หันออกมาอีกนิดนึงนะ มันจะได้เหมือนแบบเหมือนในกล่องนะคะ นี่ ถัดมานะคะเราจะรีวิวกล่องนี้เลยนะคะเป็น volume 1เหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเป็นสี B หรือว่าสีชมพูนั่นเอง นะคะซึ่งตอนเราซื้อเนี่ยคนที่ขายให้เขาก็บอกว่าโชคดีมากที่เรา F ทันนะคะเพราะว่า มันหายากมากนะคะสีนี้นะก็โชคดีไปเนาะอันนี้เป็นด้านหน้านะคะ ด้านข้างค่ะ แล้วก็ด้านหน้าอีกด้านหนึ่ง แล้วก็ด้านข้างค่ะ นี่ ภายในกล่องก็จะเหมือนกันกับกล่องเมื่อกี้เลยนะก็จะมีทั้งหมด5 part นะคะทุกคนเริ่มจาก part ใบหน้านะคะก็จะมีมงกุฎสีเงินตรงนี้นะคะแล้วก็มีรูปหัวใจสีชมพูอ่อนๆอย่างนี้นะคะ ดวงตาก็สวยเหมือนเดิม part ต่อไปเป็น part ลำตัวนะคะทุกคน ลำตัวก็จะเป็นชุดเดรสสีชมพูอย่างนี้เลย นะคะตรงถุงเท้าก็จะเป็นรูปหัวใจสีชมพูแบบนี้นะคะแล้วก็มี รองเท้าเป็นสีชมพู part ที่3นะคะก็เป็นเสื้อคลุมเหมือนกันนะคะแล้วก็มีตรงกลางอันนี้เป็นรูปหัวใจสีชมพูนะคะเครื่องประดับอะไรก็ไม่รู้เนาะก็เป็น PVC ใสเหมือนกันเลยนะคะ part ที่4กับ part ที่5ก็จะเหมือนกันนะคะเป็นฐานกับไม้ค้ำอันนี้นะคะ โอเคมาเริ่มประกอบกันดีกว่าก็เริ่มจากใส่เสื้อคลุมเหมือนเดิม นะคะแล้วก็ใส่ part หัวของน้องเข้าไป แล้วก็มาประกอบฐานกันเลย นี่นะคะแล้วก็เหลือชิ้นสุดท้ายก็คือใส่ไม้ค้ำ โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนประกอบเสร็จ ง่ายมากเลย เดี๋ยวขึ้นแท่นหมุนให้ดูอีกทีนะคะ เดี๋ยวจะเปรียบเทียบทั้งสองสีนะก็รู้สึกว่ามันค่อนข้าง ต่างกันตรงแค่สีแดงกับสีชมพูนะคะแต่ว่าความเข้มของสีผมเราก็ว่าคล้ายๆกันเลยนะคะตรงมงกุฎก็จะเป็นต่างกันเป็นสีทองกับสีเงินนะคะ ส่วนที่เหลือก็คือต่างกันตรงสีแดงกับสีชมพู กล่องต่อมานะคะจะรีวิวกล่องตัวนี้เลยนะคะเป็นน้องซากุระในชุดน้องกบนั่นเองนะคะเป็นวอลลุ่มที่2นะคะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวให้ดูกล่องก่อนเหมือนเดิมนะคะ ด้านหน้าอีกข้างหนึ่ง แล้วก็ ด้านข้างนะคะก็จะมี2สีเนาะสี A กับสี B นะคะแต่ว่าเราจะรีวิวให้ดูสี A นะเพราะว่าเราไม่ได้เก็บสี B นะคะแต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันในอนาคตอาจจะซื้อมาเก็บนะคะก็เดี๋ยวจะมารีวิวอีกทีหนึ่งเนาะ ภายในกล่องก็จะประกอบไปด้วยทั้งหมด3 part นะทุกคนเริ่มจาก part แรกเป็น part หัวเลยนะคะก็เป็นน้องซากุระที่ใส่ hood ที่มีตาของน้องกบมาแล้วอย่างนี้เลยนะคะน่ารักมากนะคะแล้วก็ค่อนข้างมีน้ำหนักกว่า part หัวของตัวอื่นๆของ2ตัวเมื่อกี้ที่รีวิวไปนะ แล้วก็ part ลำตัวนะคะก็จะเป็นชุดแบบนี้เลยน่ารักมากนะคะคล้ายๆชุดกันฝนยังไงก็ไม่รู้นะเราว่าอันนี้ก็จะเป็นด้านในกระโปรงนะคะก็ไม่โป๊นะ นี่รองเท้าก็จะเป็นบูทสีเขียวเหลืองประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ part สุดท้ายก็จะเป็นฐาน เหมือนเดิมนะคะ ประกอบง่ายมากทุกคน ก็เริ่มประกอบเลย อันนี้น้องก็จะหันหน้าเอียงๆออกมานิดนึงนะเนี่ยเสร็จแล้ว ง่ายมากนะคะแล้วก็ใส่ฐานกันเลยฐานก็จะมีรูให้เสียบ3รู เลยนะเสียบให้ถูกด้วยนะคะ โอเค เสร็จแล้วนี่ประกอบง่ายมากเลยนะคะ ต่อมาจะเป็นตัวสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะก็จะเป็นคิโนโมโตะซากุระ Qposket volume ที่3นะคะ นี่ ก็จะเป็นชุดที่มาในเดรสสีเหลืองอันนี้ด้านหน้ากล่องนะคะ ด้านข้าง ด้านหน้าค่ะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ น้องก็จะมีทั้งหมด2สีเหมือนกันนะคะแต่ว่ากล่องนี้จะเป็นสี B นะจริงๆเราตั้งใจจะเก็บสี A นะคะเพราะว่าสีมันเข้มกว่านะคะแต่เผลอไป F สี B มาได้นะก็เลยแบบรู้สึกว่า สีมันค่อนข้างอ่อนนิดนึงนะก็ไม่แน่ใจว่าจะเก็บสี A หรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะแกะให้ดูกันเนาะว่ามันสีอ่อนขนาดไหนนะคะก็จะมีทั้งหมด3 part นะทุกคนเดี๋ยวเริ่มให้ดูที่ part ผมก่อน part หัวก่อนเลยนะคะก็จะเป็นอย่างนี้ นะคะแล้วก็ด้านหลังก็จะมีกิ๊บดาวติดผมเพียบเลย อย่างนี้นะ ความเข้มของสีผมของแต่ละตัวก็ใกล้เคียงกันเลยนะคะ นี่ก็จะเป็น part ลำตัวนะคะชุดสีค่อนข้างอ่อนเลยนะอ่อนจนนึกว่าเป็นสีขาวอะตอนแรก นี่นะคะ อันนี้คือแบบเวลาจับประกอบแล้วแบบเราดันให้หัวมันเข้ากันรู้สึกเจ็บมือมากเลยนะเพราะว่าตรงด้านล่างมันจะมีความแหลมๆด้วยนะทุกคนคือแบบตรงนี้ ก็แหลมตรง มือ ก็แหลมนะคะตรงกระโปรงก็แหลมอีกนะโอเคมาประกอบกันเลยนะคะ part สุดท้ายอันเมื่อกี้ลืมให้ดูนะคะก็เป็นฐานเหมือนกันนะ อันนี้น้องก็จะหันหน้าออกมา อย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่ฐาน ตัวนี้น้องก็ใช้ขาเดียวในการยืนนะแต่ว่าเขาไม่ให้ที่ ค้ำมาก็ไม่รู้ว่าทำไมไม่ให้มานะคะทั้งที่ไอ้2ตัวแรกให้มาเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะประกอบเสร็จแล้ว เดี๋ยวเอาขึ้นแท่นหมุนให้ดูนะคะ จบกันไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิว Qposket จากเรื่อง Cardcaptor Sakura หรือซากุระมือปราบไพ่ทาโร่นะคะ ก็เป็นทั้งหมดที่เราเก็บมาได้เนาะจริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะคะ ก็จะมีแบบสีอ่อนสีเข้มที่เราไม่ได้เก็บมาก็ต้องขออภัยไว้ด้วยนะ เดี๋ยวถ้าเก็บตามครบได้เมื่อไหร่ก็จะเอามารีวิวให้ดูอีกรอบนึงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมที่เรามีทั้งหมด 6 ตัวนะคะ เพื่อนๆชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องvaniRIN sky Channel ของเราด้วยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามใน TikTok ด้วยนะคะ เราทำคลิปรีวิวสั้นๆ น่ารักน่ารักไว้ใน TikTok ด้วยนะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณที่ดูจนจบนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ